พ่อปุ๋ยได้พ่อ อ่ะพ่อ
ดีมากลูก
เอ้าพ่อนี่กุหลาบพ่อเหรอ
ใช่ลูกเลี้ยงตั้งนานนะกว่าจะได้สวยขนาดนี้ลูกนี่ถ้าใครตัดของพ่อนะพ่อจะโกรธมากเลยเนี่ย
งั้นผมคอยดูแลทานุถนอมมันอย่างดีแล้วพ่อเป็นบริการให้แน่นอนครับ
โอเค ไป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 ได้แล้ว
ครับครับพ่อ
อย่ายุ่งกับกุหลาบพ่อ
ครับ <laughs> อะไรวะเนี่ยดูดิ <laughs> อะไรวะเนี่ยโอ้ย
พี่ต้นน้ำครับ
เอ้าไม่ไรใด
การ์ดผมที่พี่ยืมไปเมื่อไหร่พี่จะคืนครับ
การอะไรของเองจะได้พี่ไม่เคยยืมสักหน่อย
ก็การ์ดลุงที่พี่ยืมไปอ่ะเพื่อนผมอ่ะมันให้ตังมาเพราะเพื่อนผมมันจะขอซื้อต่อ
ไอ้การลุงเหรอเดี๋ยววันหลังพี่คืนให้
แย่ละ
เผลอเอาไปขายเพื่อนซะด้วย เอาไงดีวะ จะได้ไอ้การ์ดที่เองให้พี่ยืมอ่ะมันอยู่บนห้องวันหลังพี่คืนให้แล้วกัน
ไม่ได้นะพี่เพื่อนผมโอนตังมาให้แล้วเขาจะเข้ามาเอาเย็นนี้
จะอะไรกันนักกันหนาวะพวกคนอื่นไง
เอ้าพี่ไม่ใช่พี่เอาของผมไปขายแล้วเหรอ
เฮ้ยบอกว่าวันหลังก็วันหลังดิวะ
เฮ้ยพี่ผมแค่มาทวงของทำไมต้องใช้กำลังด้วยอ่ะ
ไปก็ไปไปไก่อ่อนเอ้ยไปก็ไปไป
ได้พี่ทำผมอย่างนี้นะ
เอ้ยรำคาญเสียงไปเป็นบางวันเว้ยรำคาญเว้ย
เฮ้ยนั่นพี่เจด้ามาพอดีเลยนี่ อ้าวพี่เจด้า
อะไรเจได
พี่เจด้าผมมีเรื่องอะไรให้พี่เจด้าช่วยหน่อยครับ
เรื่องอะไรอีกเจไดพี่กำลังรีบอยู่เนี่ย
ก็คือพี่ต้นน้ำยืมการ์ดผมไปแล้วผมกลัวพี่ต้นน้ำจะเอาไปขาย
เจไดมันก็เป็นเรื่องของพี่ต้นน้ำกับเจไดนี่
แต่พี่
เจไดให้ยืมกันเองก็ไปเคลียร์กันสิพี่ไม่อยากยุ่งแล้วนะมีปัญหาอะไรก็มาหาพี่ตลอดเลย
จำไว้เลยนะทั้งสองคนงานเนี้ยผมจะเอาให้หนักเลย
พี่ต้นน้ำหนูเรียนข้อนี้มาที่โรงเรียนอะไม่เข้าใจเลย
อ๋อข้อนั้นเป็นพีทาโกรัสเราต้องหาด้านตรงข้ามมุมฉากกับตัวนี้ใช่ไหมล่ะแล้วก็หาตัวแปร
พี่ต้นน้ำหนูขอเข้าห้องน้ำหน่อยสิ
เออใช่งั้นเดี๋ยวพี่ไปซื้อขนมกับน้ำไปนะ
โอเคโอเค
ไป
หืมดอกกุหลาบ พี่ต้นน้ำต้องตัดมาให้แน่ๆเลย โรแมนติกเหมือนกันนะเนี่ยรู้ว่าผู้หญิงชอบกุหลาบ หอมจัง
มานี่เลยตัวแสบ
เอ้าพ่อมีอะไร
มานี่เลยมานี่เลยฮะเพราะว่ายังไง
เฮ้ย กุหลาบโดนตัดนี่ พ่อตัดไปแล้วเหรอครับ
อย่ามาทำเป็นไก่เลย ฮะพ่อตัดได้ไงพ่อปลูกพ่ออยู่ ต้นน้ำแอบตัดไปไหน
ผมก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันพ่อ พ่อจะมาใส่ร้ายผมอย่างนี้ไม่ได้นะ ผมไม่ได้ทำ
แกไม่ได้ทำแล้วใครทำ
โอ้ยพ่อเป็นไรวะ บอกไม่ได้ทำไม่ได้ทำไม่ฟังสักคำ
อ้าวพี่ต้นน้ำเป็นอะไรอ่ะ
ก็พ่อพี่ดิ หาพี่ไปตัดดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบ เจด้า เอาดอกกุหลาบมาจากไหนอะ
รู้แล้วยังจะแกล้งถามอีกก็พี่ต้นน้ำตัดมาให้หนูไม่ใช่หรอ
พี่เนี่ยนะตัดดอกกุหลาบให้เจด้า
ก็ใช่อะดิมันวางอยู่ตรงเนี้ยถ้าพี่ต้นน้ำไม่ตัดแล้วใครจะตัดมาล่ะ
แย่แล้ว ถ้าพ่อมาเห็นกุหลาบพวงไกลอย่างนี้ สวยแน่
ซวยอะไรอ่ะพี่
ก็ถ้าพ่อพี่มาเห็นกุหลาบดีพวงไกล พวกเราซวยแน่
อยู่นี่เองนะทั้งกรรไกรทั้งดอกกุหลาบ
พ่อ ผม
แกไม่ต้องมาแก้ตัวทั้งดอกกุหลาบทั้งกรรไกรอยู่นี่แล้ว แกจะแก้ตัวอะไรอีก
พี่ต้นน้ำคุณลุงนี่เรื่องอะไรคะ
ก็ตัวแสบนี่สิแอบตัดดอกกุหลาบของลุงมาลุงอุตส่าห์ปลูกไว้หลังบ้าน
พ่อผมไม่รู้มาได้ไง แต่ผมไม่ได้ทำ
ใช่ค่ะคุณลุง
แกไม่ต้องมาแก้ตัว เจด้าอยู่ในลูกพ่อจะลงโทษมันให้หนักเลย
พ่อจะผมไม่ได้เอามาไว้ มาถึงก็วางอยู่แล้ว
นี่
จริงๆนะคะ
ฮะ เป็นอะไรกันครับทุกคนทำไมซึมเหมือนโดนด่ากันมาเลย
โอ้ ก็เซ็งอะดิ
พี่ต้นน้ำอ่ะโดนเอ็ด
ใช่ ในเรื่องที่พี่ไม่ได้ทำด้วยซ้ำแต่พี่กลับโดนลงโทษ
หรอครับน่าสงสารพี่ต้นน้ำมากเลยนะครับ ผมจะช่วยอะไรพี่ต้นน้ำได้หรือเปล่า
สิ่งที่เองจะช่วยได้อะก็คือช่วยเอาหน้าเองอะออกไปจากบ้านนี้ดิ
พี่ต้นน้ำอย่าเอาไปลงกับน้องดินะเขาอุตส่าห์มาดีนะ
เซ็งเว้ย
ผมอยู่ไปก็ช่วยอะไรพี่ต้นน้ำไม่ได้ผมกลับก่อนนะครับ
อ้าวเจได
เออไปไหนก็ไป
สวัสดีครับ
เอ้าพ่อ เมื่อวานก็ลงโทษผมไปแล้ว วันนี้จะลงโทษอะไรผมอีก
อย่าเพิ่งทำโทษพี่ต้นน้ำเลยนะคะเราหาคนทำจริงๆให้ได้ก่อน
คุณลุงอย่าลงโทษพี่ต้นน้ำเลยนะครับผมเป็นห่วงเขา
ลุงอ่ะไม่ลงโทษต้นน้ำหรอก เพราะตอนนี้ลุงรู้แล้ว ว่าใครคือตัวการ
พ่อรู้แล้วเหรอครับว่าใครทำ
คุณลุงคะใครเป็นคนร้ายคะ
ก็รู้นะสิเพราะว่าวันนั้นน่ะเช้าวันนั้นน่ะ คุณป้าพีก็เดินผ่านหน้าบ้านเราพอดี เขาก็เลยมองเห็นว่า ใคร คือคนทำ ลุงว่านะ เจไดอ่ะมีอะไรจะคุยกับพี่ๆเขาหรือเปล่า
เออเจไดหรือว่าเจไดเห็นคนร้ายหรือเปล่า
เออใช่จะได้เห็นคนร้ายหรือเปล่า
ทุกคน ผมมีอะไรจะสารภาพครับ ทุกคน ผมขอโทษครับ ผมเป็นคนตัดต้นไม้ของคุณลุงเองครับ เพื่อใส่ร้ายพี่ต้นน้ำครับ
เจได
เจไดทำไมทำอย่างนี้อ่ะ
ก็คือพี่ต้นน้ำยึดการ์ดผมไป ผมทำอะไรไม่ได้ ก็เลยต้อง ทำอย่างนี้เพื่อแก้แค้นครับ
การ์ด
เจไดใช่เรื่องวันนั้นที่เจไดมาหาพี่หรือเปล่า พี่ต้นน้ำทำไมถึงทำแบบนี้อ่ะ
ต้นน้ำนี่เรื่องจริงหรือเปล่าลูก
จริงครับพ่อ แต่ว่าการ์ดที่เจไดให้ผมยืมเนี่ย เพื่อนมันอยากได้กูเลยขายให้มัน ผมลืมไปว่าเป็นของน้องอ่ะพ่อ
เอางี้กันเจได ลุงจะหักค่าขนมต้นน้ำอ่ะเอามาให้เป็นค่าก๊าซของเจได โอเคไหมลูก
พ่อ
ส่วนต้นน้ำอ่ะ พ่อจะเพิ่มบทลงโทษเป็น2 เท่าเลย ลูกค้านิสัยของหนูไม่ดีคือพ่อหักเงินหนู2 เดือนเลย
โอ้พ่อ
แล้วจำไว้นะลูกอย่าเอาของของใครมา
ครับ
พ่อไปละ
ค่ะ